สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ ก็ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงเช้าเนาะ เฮากำลังสิเดินทางออกจากบ้านเฮานี่แหละ ไปหาอ่าน้อง ชื่อมันหยังละบ่จื่อเนาะน้องผู้ที่ว่าเพิ่นขาดเลือดหั้นน่ะพี่น้องเนาะ เพื่อนำความช่วยเหลือไปให้เพิ่น เฮาก็เลยว่าต้องได้ออกไปแต่เช้าถ้าหากว่าเฮาไปล้าไปสายเฮาอาจสิบ่ทันแม่เพิ่นเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวียกช่วงการ แล้วก็เฮาก็บ่สามารถที่ว่าสินัดหรือว่าสิติดต่อทางพุ่นได้ เพราะว่าเพิ่นนั้นบ่ได้มีโทรศัพท์ เฮาก็บ่ได้ขอเบอร์บ่ได้ขอนั่นเพิ่นไว้เนาะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าโรงเรียนปิดพี่น้อง เฮาติดต่อทางสาวครูหั้นก็สาวครูเพิ่นก็อยู่บ้านเนาะพี่น้อง เฮาก็เลยว่าสิเดินทางออกไปแต่เช้าเนาะ ตอนนี้ก็คือเวลาประมาณห้าโมงเนาะพี่น้อง ก็อันนี้มันบ่าวดำเปิดไฟเนาะนี่ถ้าหากว่าปิดไฟก็ เนาะ เดี๋ยวเฮาออกไปพุ่นพร้อมๆกันเนาะ แล้วก็เฮาไปเจอกันอยู่พุ่นเลยพี่น้องเนาะ เนาะท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็มาอยู่กับน้องซูมเนาะผู้ที่อ่าเพิ่นเป็นพยาธิขาดเลือด แล้วก็แม่เพิ่นหั้นเนาะ แม่เพิ่น สิว่าแนวใดเป็นครอบครัวที่ว่าค่อนข้างจะบ่สมบูรณ์เนาะเพราะว่าเสาหลักของครอบครัวนี่บ่ได้อยู่แล้วเนาะ อ่าพ่อเพิ่นหั้นเสียแล้วเนาะตอนนี้ก็เลยมีแม่เพิ่นหั้นที่ต้องได้รับภาระเลี้ยงดูลูกเต้า แล้วก็น้องชายเพิ่นนี่ก็ สมองบ่ค่อยจะสมบูรณ์เนาะตอนนี้ไปไสน้องชาย น้องชายน้องชายโตน นอน โอ้นะน้องชายเพิ่นนอนอยู่เทิงเรือนหั้นแม่ได้ไปไส แม่ไปไร่ โอ้ท่านผู้ชม กะมื้อนี้เนาะ เฮาว่าเฮาออกมาแต่เช้าก็คือดังตอนทำอิฐที่ได้ถ่ายให้กับท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ ประมาณห้าโมงห้าโมงเช้านี่ก็ยังค่ำยังมืดอยู่เนาะพี่น้องยังมืดอยู่หั้นแหละ เฮาออกมาฮอดพี่ก็พอดีแจ้งแต่บ่ทันเพิ่นเนาะ ว่าแม่เพิ่นนั่นออกไปไร่แต่เช้า ก็เฮาว่าสินำความช่วยเหลือมาให้กับครอบครัวนี้เนาะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้หั้น แม่เพิ่นบ่อยู่ ก็เลยว่า อาจสิได้เลื่อนไปเป็นมื้อหน้ามื้อหน้าเฮาจึงสิมาใหม่เนาะแต่ว่าสิสั่งความนำน้องเพิ่นไว้หั้นแหละ เนาะ ก็ สิว่าแนวใด มีแต่มื้ออื่น ให้แม่โตอยู่เรือนก่อน นะแล้วก็อ้ายสิมาอ้ายสิเอาความช่วยเหลือมาให้เป็นข้าวสารเป็นปลากระป๋องแล้วก็เงินจำนวนหนึ่ง ให้อ่าครอบครัวตัวนี้แหละ พอดีมีผู้ใจบุญเพิ่นเห็น อันที่อ้ายมาถ่ายเทื่อแล้วถ่ายโตแล้วก็ถ่ายเรื่องราวชีวิตของโตหั้นออกไปน่ะ เพิ่นก็เลยว่าอยากช่วยเหลือโต มันมีแต่มื้ออื่นให้โตหั้นบอกแม่โตให้อยู่ อยู่เรือนก่อนมื้อหนึ่ง ได้บ่ เออ เนาะ ก็สิประมาณนั้นเนาะท่านผู้ชม ก็เป็นแนวใดมื้ออื่นเราจึงสิกลับมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ นะท่านผู้ชมก็ มื้อนี้ก็เราก็คือสิได้กลับบ้านไปก่อนเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังน้อยเราก็บ่อยากฝากเป็น อ่าเงินเป็นนั่นปะไว้แต่ว่ามื้อนี้นี่เครื่องเรายังบ่ทันได้เอามาเนาะเพราะว่าเราออกมาแต่เช้าหวังว่าสิทันแม่เพิ่นแต่ก็ เราก็บ่ทันเนาะพี่น้อง ก็เป็นมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นเราจึงสิมาใหม่ก็ถือว่ามื้อนี้เรามานัดเพิ่นไว้แล้วเนาะ เป็นมื้ออื่นพี่น้อง เนาะก็มื้อนี้สิได้พอส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปต่อกันมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ นะท่านผู้ชมก็ตอนนี้เป็นมื้อที่สองเนาะหลังจากที่มื้อวานนี้เรามาแล้วก็บ่จวบทางแม่ของอ่านางซูมเพิ่นเนาะมื้อนี้เราก็เลยกลับมาใหม่ มื้อนี้เราก็ได้นัดกับเพิ่นแล้วแต่ว่าเราบ่ได้ถือเป็นแม่หยังมาเนาะเป็นข้าวของสิ่งอันต่างๆเพราะว่ามื้อนี้เราก็มีเวลาน้อยเด้ก็เลยบ่ทันได้กะเกียมอิหยังเนาะเราก็เลยถือเป็นเงินสดมาเนาะจำนวนทั้งหมดอยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสนกีบเนาะพี่น้องทั้งหมด ก็สิมามอบให้กับทางอ่าครอบครัวของนางซูมเนาะจักแม่เพิ่นชื่อว่าหยังฮู้อันนี้เรายังบ่ทันฮู้เทื่อเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปมอบเงินส่วนนี้กันเนาะ <coughs> สบายดีแม่ นบนบสบายดีกว่านะ เออ
อืม
นะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเป็นครอบครัวของนางซูมเนาะนี่นางซูมก็คือผู้นี้เนาะแล้วก็อันนี้คือแม่ของมัน อ่าแม่ชื่อหยัง แม่แม่ชื่อหยัง
ฮัก
ฮัก อายุเท่าใดล่ะ
สี่สิบ
อายุสี่สิบ อันนี้นี่มันน้องเนาะน้องของนางซูมแล้วก็มีอีกลูกสาวคนหนึ่งเนาะเพิ่นกำลังแต่งกินอยู่ในเฮือนเพิ่น แม่นี่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ บ่มีพ่อเนาะพ่อของเขานี่บ่อยู่แล้วเนาะ
พอตายเลย
อ่าพ่อตายแล้วแล้วก็ นางซูมนี่ก็คือป่วยเป็นพยาธิขาดเลือดเนาะ อ่า ก็สังเกตเนาะโตเพิ่นก็เหลืองเหลืองพี่น้อง ซุมื้อนี้แม่แม่เฮ็ดอาชีพหยัง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวน
ไต
เฮ็ดไร่ เฮ็ดไร่ ได้ข้าวกุ้มกินบ่แต่ละปี
กุ้มตั้งกุ้ม มากุ้มมากุ้ม
บางปีก็กุ้ม
คือปีกายมาหาปีนี้นี่กุ้มบ่ข้าวพอกินบ่หรือว่าเราได้เลาะซื้อเลาะขอนำเขาเจ้าตืมมากิน
เอามาหูเลย
<laughs> บ่เว้าตามความจริงเนาะ
<laughs>
กุ้มหรือว่าบ่กุ้ม
มันเคยกุ้มมันเคยปกุ้ม
คือปีกายมาหาปีนี้นะกุ้มบ่
ดีหน่อไม้ดีปลาเปือนปลาเปื้อกุ้มอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้น่ะ
ปีกี้แต่ตั้งที่กุ้ม
บ่กุ้มแล้วพี่น้องต้องได้ซอกซื้อข้าวกินเติมปีปีกายได้จักเป่าเฮ็ดให้
มันเคยเป็นสิบเป่าสาวเป่า
คือปีกายได้จักเป่าเอาเอาเฉพาะได้ปีกายนี่ปีเดียวฤดูที่ว่าแล้วไปนี่ได้จักเป่า
ดีดีเยอะแล้วมันจะเปลี่ยนเราไหมเราแต่
แล้ว
<laughs> น่าน่าจะตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเข้ากล้อง
มัน ติ๊กตกใจตก
น่ะ
มัน
คือเฮาอีแม่เฮ็ดให้ปีกายอะได้ข้าวจักเป่า
เดี๋ยวมันกินอยู่แบบคนลาเป้า
อา
ปีสกิเป็นสิบเป่า
ได้สิบเป่าแล้วก็ไทเฮือนเฮามีอยู่หนึ่งสองสามสี่คนเนาะอ่าได้ข้าวสิบเป่าพี่น้องสามสี่คนนี่ก็บ่กุ้มแล้วเนาะเอาเป่าหนึ่งถ้าหากว่าสามสี่คนนี่คือครอบครัวของบ่าวดำนี่เดือนหนึ่งอย่างน้อยๆก็สี่เป่าพี่น้องสี่เป่าข้าวเปลือกเนาะอันนี้ได้สิบเป่าก็สามสี่เดือนห้าเดือนประมาณนั้นก็คือสิหมดแล้วพี่น้องลำบากบ่แม่ที่ว่าเราบ่มีเสาหลักของครอบครัวแล้วต้องได้หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าหลายๆคนแบบนี้น่ะลูกก็ยังน้อยแบบนี้
น้อย
เราลำบาก
<laughs> ปรังปนเนที่อึกเหล่า
คันคันคันเล่าเป็นภาษากะมุเล่าเปื้อน
แล้วก็หมู่เหล่า
เออเราเราภาษากะมุเลย
<laughs>
จูจูมือกินลำบากไหมอ่ะก้อนโบวานกี่
ลำบาก <laughs>
ลำบาก
ลำบาก
เออลำบากก็กลางกี่ก็มื้อนั้นขึ้นไปเบิ่งก็พื้นมันหั้นเพแล้วเนาะลูกๆก็รู้แด่บ่รู้แด่ภาษากะมุก็รู้รู้น้อยหนึ่งหนึ่งเอ็ดเป็นเรื่องมาก
<laughs>
เฮาบ่ค่อยสิเข้าใจภาษากันเนาะพี่น้องข้าพเจ้าเองก็รู้ภาษาอ่าภาษากะมุอยู่หน่อยหนึ่งแล้วก็เพิ่นก็แบบบ่ค่อยสิอันนั้นภาษาลาวแต่ว่าเว้าแบบนี้เข้าใจบ่เข้าใจภาษาลาวบ่เข้าใจ
ได้ละ
เข้าใจภาษาลาวเป
ถ้าเราเข้าใจ
เจ๊แล้วพี่เจ๊ตอบละ
<laughs> นั่นล่ะผู้ชมก็เอาง่ายๆเนาะก็คือครอบครัวนี่ก็เป็นครอบครัวที่ว่าดุมันอีกครอบครัวหนึ่งเนาะแต่ฮักเลี้ยงเกื้อกันบ่อยากกลุ่มพอปานใดเนาะแล้วก็น้องสาวผู้นี้เนาะ
อันนี้เลือดเลือดเลือด
นางซูมเพิ่นก็เป็นพยาธิขาดเลือดข้าวสิกินก็บ่มีเสาหลักของครอบครัวก็บ่มีแม่ก็เลยต้องได้รับภาระหนักเนาะโดยการเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเท่าที่ว่าเพิ่นเฮ็ดได้หั้นแหละคือมื้อวานนี้เฮามาก็เพิ่นก็ออกไปไร่ตั้งแต่เช้าๆเนาะพี่น้องจักโมงไปไร่แต่ละมื้อคันถ้าว่าตามปกติ
<laughs>
บ่เบิ่งโมงพอแต่เอ่อมันไปแต่มืดเลยบ่
เราอาหลาบ <laughs>
บางทีก็หกโมงเจ็ดโมงหกโมงเจ็ดโมง
<laughs> คือมื้อวานนี่เนาะเฮาลุกพุ่นมาฮอดพี่ก็เวลานี่ก็บ่รู้แหละออกพุ่นประมาณห้าโมงมาพี่ก็สิแม่นประมาณหกโมงแต่ว่าบ่จวบเพิ่นแล้วนะพี่น้องก็เลยว่าได้กลับมื้อเรือนแล้วก็ได้นัดมื้อนี้แม่นนัดไว้เนาะคันบ่นัดไว้ก็ตอนนี้คือสิอยู่ไร่แม่นล่ะพี่น้องเฮ็ดไร่กว้างบ่ปีนี้
มะขวาง <laughs> น้อย
น้อยเฮ็ดเฮ็ดหลายก็บ่ร่อนเนาะอืม <laughs> เพิ่นเพิ่นเชื่อนะได้ตื่นกล้องนั่นแหละนะท่านผู้ชมก็คือที่มันตื่นกล้องก็เว้าหยังก็บ่อยากอันนั้นบ่อยากคล่องบ่อยากแคล่วปานใดเนาะก็พอดีมื้อนี้มีผู้ใจบุญเนาะหลายๆท่านเพิ่นได้รวบรวมเงินมาแล้วก็มาให้เดี๋ยวสิอ่านให้ฟังเด้อว่ามีไผเด้นะท่านผู้ชมสำหรับรายชื่อของผู้ใจบุญที่ว่าร่วมบริจาคช่วยเหลือครอบครัวของน้องซูมเนาะก็มีหลายๆท่านเนาะก็ข้าพเจ้าสิอ่านรายชื่อโดยที่ว่าบ่ระบุจำนวนเงินเนาะเพราะว่าเงินส่วนนี้เป็นเงินส่วนที่ว่าเหลือจากการสร้างเรือนของทางแม่เฒ่าเมอเนาะคือผู้ที่หนึ่งก็คือเป็นแม่แพมแก้วประเสริฐเนาะผู้ที่สองคือแม่แก้ววิมงคุณผู้ที่สามแม่แสงอรุณนวลทลาสีผู้ที่สี่แม่แสงทิพย์แก้วหาวงผู้ที่ห้าแม่จินตนาสอนทวิไลผู้ที่หกแม่บุญยังแมทจิตทรผู้ที่เจ็ดเอ่ยกุหลาบทองไสยพรผู้ที่แปดเอ่ยแพรผู้ที่เก้า นางแสงเทียนนวลทลาสี ผู้ที่สิบ เอ่ยพ้องมณีวันผู้ที่ผู้ที่สิบเอ็ดแม่ตู่จันจันทวงศ์เนาะแล้วก็ผู้ที่สิบสองคือเอื่อยบิกกี้วิไสศักดิ์เนาะจำนวนอยู่ทั้งหมดสิบสองทานเนาะที่ว่าได้ร่วมกันบริจาคมา ก็คือดังที่เว้าไปเนาะเงินส่วนนี้เป็นเงินส่วนที่เหลือจากการสร้างเฮือนให้กับทางแม่เฒ่าเมอ ก็ ตอนทำอิฐเนาะยังเหลืออยู่ ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดเนาะแล้วก็เฮามีสิ่งที่ว่าจำเป็นต้องไปจ่ายก็ หักหันหักนี่ข้าพเจ้าก็ได้ล้มกับทางอาแม่แพมแล้วเนาะเพิ่นก็บอกให้อ่านำส่วนที่เหลือก็คือส่วนที่เหลืออยู่นี่นะเนาะ หนึ่งล้านกับอีกหนึ่งแสนเนาะพี่น้องมามอบให้กับทางครอบครัวของน้องซูมเนาะเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจแล้วก็เป็นค่ายกค่ายาให้กับทางน้องซูมเป็นทั้งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะเป็น เงินซื้อข้าวซื้อน้ำเงินเลี้ยงดูเป็นทางต่างๆก็อยู่ในนี่หมดเนาะความจริงก็เพิ่นบอกให้ซื้อข้าวซื้อนั่นมาแต่ว่าคือดังที่บอกไปเนาะมื้อนี้พวกเรามีเวลาค่อนข้างจะจำกัดเนาะก็เลยว่าบ่สามารถที่กะเกียมเป็นข้าวสารอาหารแห้งต่างๆแต่ว่าอยู่ตลาดบ้านเฮานี่มีขายบ่แม่ เป็นข้าวสารเป็นนั่นนี่ มีบ่มีอ่าคันสั้นก็มีแต่ให้แม่เอาเงินเนี่ยไปซื้อเอาอยู่แถวนี้เนาะเพราะว่ามื้อนี้หั้นลูกบ่สะดวกสิเอามาให้
ได้
อ่ะ อ่ะ นะหนึ่งล้านหนึ่งแสนกีบนะแม่
ขอบใจ
นะท่านผู้ชมหนึ่งล้านหนึ่งแสนกีบแม่ลองนับเบิ่งครบอ่ะบ่ครบ นับอยู่นี่เลย นับเลย ปิ้นไปเพิ่นปิ้นปิ้นไปทางเพิ่น เท่าไหร่
หนึ่งล้าน
เท่าไหร่
หนึ่งล้านเอ็ด
หนึ่งล้านเอ็ด <laughs> หนึ่งล้านหนึ่งแสนกีบนะพี่น้องตอนนี้เนี่ย มือสั่นเลยพี่น้อง ดีใจบ่
อืม
ดีใจ
ขอบใจ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นขอบใจเขาเจ้าเพิ่นเพราะว่าเงินส่วนนี้มันบ่แม่นของลูกเป็นของเขาเจ้า ทั้งทั้งหมดทั้งสามคนแหละขอบใจเพิ่นนะพากันนบแล้วก็ขอบใจเพิ่น
ขอบใจจิ เอ้ย ขอบใจ
แล้วก็มีหยังอยากเว้ากับเพิ่นอวยพรเพิ่นน่ะหรือว่าสิว่าแนวใดก็เว้ากับเพิ่นผ่านกล้องตัวนี้ได้ที่ว่าเพิ่นช่วยเหลือเฮามาส่ำนี้หั้นนะ
ดีใจบ่
นี่
<laughs> ดี
ใช่ล
เราเราเป็นภาษากะมุเลย ขอบใจเลยก็อวยพรเนาะแบบให้สุขภาพแข็งแรงพลานามัยสมบูรณ์งี้ร่ำรวยร่ำรวยงี้เราเอ้
แต่เอาใจแล้ว
<laughs> นะท่านผู้ชมก็คือดังที่ข้าพเจ้าได้แจ้งไปในหลายๆคลิปเนาะคือเอ่อคนบ้านเฮาบ่ว่าสิอยู่ไสก็ตามเนาะเพิ่นค่อนข้างที่ว่าจะเขินจะอายแล้วก็ส่วนหลายก็คือบ่ช่างเว้าว่าอ่าขอบอกขอบใจเป็นคำอวยพรพวกนี้เพิ่นสิบ่ค่อยเก่งพอปานใดเนาะแต่ดีใจเนาะอ่าคันคันแม่บ่เว้าว่าดีเออบ่บ่ช่างสิเว้าขอบใจบ่ช่างสิเว้าอวยพรเพิ่นแล้วก็พนมมือแบบนี้แล้วก็ยิ้มให้กล้องเพิ่นงามๆจักบาทหนึ่งเพิ่นก็ดีใจละอ่าเนาะ
มา
พนมมือแบบนี้เฮ็ดให้ตามลูกพนมมือ
มา
เออ
เกินบันโนมบันจุค่ายตะก้องดัง
เออ นบ
บันบัดมาเลย
นบแล้วก็ยิ้มใส่กล้องนี่งามๆจักบาทหนึ่งก็ได้
นึงขอบใจ
<laughs>
ก่อน
พอเนาะท่านผู้ชมก็คือสิได้โจะไว้ส่ำนี้เนาะก็เท่าที่เราสังเกตก็คือเพิ่นตื่นเต้นค่อนข้างจะตื่นเต้นแฮงเบิ่งจากตีนมือนี่ก็สั่นเสียงแม่งก็สั่นหมดเนาะพี่น้องเนาะก็อยากให้เข้าใจนำกันคือดังที่ได้เว้าไปในหลายๆคลิปนั่นแหละว่าคนบ้านเฮานี่เพิ่นสิเว้าบ่ค่อยเก่งเว้าบ่ค่อยเป็นแล้วก็ค่อนข้างจะเขินอายกล้องเนาะก็สิประมาณนั้นก็สำหรับข้าพเจ้าเองเนาะในนามที่ว่าเป็นสะพานบุญก็ต้องขอขอบอกขอบใจนำทางผู้ใจบุญหลายๆเนาะที่ว่าช่วยเหลือสนับสนุน
แต่หากเพื่อนเพื่อ่นไปใจ
อา คนที่ว่าเพิ่นขาดเขินขาดแคลนมาตลอดเนาะก็บ่มีหยังสิตอบแทนเนาะนอกจากคำขอบอกขอบใจเนาะขอให้ท่านจงอยู่ดีมีสุขเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเงินคำเนาะมีซ้ำใดก็ขอให้มียิ่งๆขึ้นไปเนาะขอให้เจริญเจริญในหน้าที่เวียกงานเนาะขอขอบอกขอบใจหลายๆก็สำหรับคลิปนี้พอเข้าก็ต้องได้ขอจบขอลาไว้เพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดนั้นก็ฝากทุกๆท่านติดตามให้กำลังใจกันอีกเช่นเคยเนาะสำหรับคลิปนี้
มันขอบใจ
พวกเราทั้งสามสี่ คนต้องกล่าวคำว่าสบายดีเนาะสบายดีแล้วก็บ๊ายบายเนาะบ๊ายบา
ไปดี บ๊ายบาย
ย